นชนแมวดูอะไรนะลูกชวนแมวแมวเป็น,แม,มปนมมแมวดูเป็ดแต่แมวไม่เห็ ถ้าส่ลุงอยู่ไหนชีให้แมวดูสิเนลุ้งไหนีอะไรลุ้งไม่สีอะไรล้งเป็นสีอะไร้างในเป็นอะไรเป็นสีเขีเทำไม フフフフ。<music>